สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Vlog One Day เกษตรกรนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแม่อุไรนะครับ มาอ่า
เจ้า
สวัสดีครับอ่าอันนี้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ก่อนนะครับผมว่าทำอาชีพอะไรครับผม
อ๋อทำอาชีพเกษตรกรเจ้าเป็นเกษตรกร
ครับ แล้วแรงบันดาลใจที่มาทำคืออะไรครับ
คือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ป้อของป้าเนี่ยเป็นหลอดเลือดสมองเบาหวานเป็นความดันเอกะเมื่อก่อนนี้ป้อป้านี่เปิ้นใช้สารเคมีเนาะมันเหมือนกับเปิ้นสัมผัสกับสารเคมีกับยาฆ่าหญ้าพ่องยาฆ่าแมลงพ่องเอะป้าก็ต้องได้ดูแล แล้วก็ป้ามานึกถึงว่าอาชีพเกษตรกรของเปิ้นเนี่ยทำให้เปิ้นเนี่ยเป็นโรคเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคหลอดเลือดสมองป้าก็นึกมาคิดใจว่าเอ๊ะเราจะต้องวิวัฒนาการการทำเกษตรของเราใหม่ละก็เลยทำเป็นประเภทอินทรีย์เป็นเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนาะมีการเหมือนกับทำเกษตรผสมผสานมีอ่างเลี้ยงปลามีปลูกบ้านเนาะมีบ้านเหมือนกับในหลวงของเราอะที่เปิ้นบอกว่าสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบหนึ่งอ่าเป็นเป็นเหมือนกับทฤษฎีใหม่เจ้าอันนี้คือแรงบันดาลใจแล้วก็เกษตรกรเนี่ยเป็นตัวเองที่ชอบเป็นอย่างที่ชอบปลูกผักปลูกไม้ชอบอยู่กับธรรมชาติอ่า
อ๋อ
ประมาณนี้
แล้วมีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากมาเป็นเกษตรกรแบบนี้ไหมครับผม
บางทีบางทีคนเฮาเนี่ยถ้าเฮาเป็นอาชีพเกษตรกรแล้วก็มีมีจิตสำนึกที่จะดูแลสุขภาพตัวเก่าตัวเองก็ต้องหันหันมาทำเกษตรแบบยั่งยืนเป็นเกษตรอินทรีย์แบบบ่ใช้สารเคมีแต่บางคนน้อยนักที่ที่จะทำได้เนาะเพราะว่าหนึ่งเขาต้องมีความอดทนความอดทนนี่เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเกษตรกรต้องอดทนแล้วก็มันขยันหมั่นเพียรต้องหมั่นถอนหญ้าตัดหญ้าทำให้อ่าในในพื้นที่อ่ะบ่รกรุงรังเนาะบ่เป็นที่อยู่ของหนูแมลงที่มันยังมาทำให้อ่าพืชผักของเราเสียหายเพราะเพราะว่าเราบ่ได้ใช้สารเคมีนี่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจะให้แม่พาไปเดินชมสวนก่อนนะครับ
ได้เจ้าได้ค่ะ
โอเคครับผมไปกันเลย
เจ้า
โอเคครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในสวนของแม่อุไรแล้วนะครับ ไป เราไปดูดูสวนเลยอืม
อันนี้อ่างอ่างป่าอ่างสระป่ามีประมาณอยู่สามงาน
มี อ๋อ มีมีปลาอะไรบ้างครับ
มีมีป่าธรรมชาติคือมันมาคนเดียวก็มีนะแล้วก็เอามาปล่อยก็มีมีป่าตะเพียนปลานิปลานิลอ่ามีหลากหลายอยู่
โอเค แล้วซ้ายมือนี้ปลูกอะไรบ้างครับผมนี่
อ๋ออันนี้มันเป็นคลองไส้ไก่เนาะ
อืม
อันนี้ปลูกประเภทผักหวานป่าเป็นผลไม้มีส้มโออย่างเอกอะส้มโอมีลังสาด
แล้วอันนี้ต้นอะไรครับผม
ไหนอ๋อนี่ต้นข่า
อ๋อ เอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับ
อ๋ออันเนี้ยอันนี้เอาเวลาหน่อมันเนี้ยหน่อมันหน่อมันออกมาเนี่ยบางทีเอาขุดเอาหัวอ่อนๆมาไปไปต้มใส่อ่าใส่ไก่
อืม
เป็นข่าอ่อน
โอเค
อันนี้ดอกดอกนี่ก็กินได้ดอกข่านี่ก็กินได้
อืมอ๋อปลูกข้าวด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ปลูกข้าวตัวแล้วก็ปลูกผัก
อ่ะอันนี้ต้น
อันนี้ผักเชียงดา
ผักเชียงดา
เชียงดา
ช่วยอะไรบ้างครับผม
อ๋ออันนี้นะช่วยลดอ่าความดันในเส้นเลือดมันเป็นผักพื้นบ้านผักเชียงดาบ้านเฮาเป็นผักพื้นบ้านทางเหนือเฮา
แล้วเนี่ยครับผม
นี่ผักชะอม
ผักชะอมทำอะไรได้บ้าง
ผักชะอมผักละผักละนี่เอาแกงก็ได้ทอดใส่ไข่ก็ได้
อืมแล้วขวาเนี่ยครับนี่ต้น
ขวานี่เป็น
ต้นนี้
เป็นถั่วฝักยาว
อ๋อต้นถั่วฝักยาวอ๋อนี่ไง
เออถั่วฝักยาวนี่กำลังงามๆด้วยนี่
หูใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
มีมดด้วย
อันนี้ป้าป้าทำเอาไว้กิน
อ่า
เอออันนี้เป็น
อุ้ยทำอาหารบ่อยไหมครับ
เป็นฮะ
ทำอาหารกินเอง
ทำอาหารทุกมื้อกะไอ้ส่วนมากนี่จะบาบ่ค่อยซื้อกับข้าวกิน
อ๋อ
เออจะทำทุกมื้ออันนี้ก็เชียงดาเหมือนกันแล้วอันนั้นคือผักปัง
ผักปัง
เจ้าผักปังอันนี้คือคือป้าป้าทำเป็นโคกหนองนาเนาะอันนี้คือคือหนองแล้วอันนั้นคือบนบนอันบนโคกนั่นปลูกถั่ว
อ่า ปลูกถั่ว
เออถั่ว
เป็นถั่วอะไรครับ
ถั่วเปิ้นฮ้องว่าเป็นถั่วถั่วถั่วที่เปิ้นเอาแกงอ่ะบ่บ่บ่ใช่ถั่วฝักยาวนะ
อ่าฮะ
ถั่วถั่วที่เอาแกงใส่ปลาแห้งกะแกงใส่ป่ากะอย่างเนี้ยมันเป็นถั่วปีเปิ้นฮ้องว่าถั่วปี
อ๋อถั่วปี
ต้นนี่นะ เออถั่วปี
แล้วเช้าเช้ามานี่คือเดินรอบสวนนี้เลยเหรอครับตั้งแต่ตรงนู้นมาถึงตรงนี้
ครับ
โอ้
ทุกวันน่ะบางทีถ้าเฮามาว่างๆเฮาก็ถอนหญ้าแต่มื้อนี้ถอนหญ้าเออถอนหญ้ารกหญ้านะกะไอ้อันมันก็รกกะเนี่ยอันนั้นในเมื่อป้านี่มาทำป้าทำป้าอย่าปลูกพริกป้าอย่าเตรียมปลูกพริกต้องปลูกพลาสติกก่อนถ้าบ่ปลูกพลาสติกนี่เฮาเวลาเฮาเอาหญ้าเนี่ยมันจะควบคุมยาก
ถอนหญ้าด้วย อ๋อก็คือเราคือเราจะกินด้วยแล้วก็ไปขายด้วยใช่ไหมครับ
เออขายตัว
อ่าแล้วก็ที่แม่บอกนี่ทั้งหมดนี่คืออินทรีย์หมดเลยนะครับ
อินทรีย์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยไม่
เพราะว่าแม่จะปลูกข่าล้อมอีไว้เลยเพราะว่าเราจะบ่บ่ใจสารเคมีเองอะ
อืม
น้าป้าถึงว่าเราต้องมีความอดทน <laughs> และก็ขยัน
<laughs> แม่นแม่นแม่นต้องต้อง
เออมีความอดทนมีความขยัน
ต้องตื่นเช้ามาใช่ไหม
เออ
แล้วมีงูอะไรพวกนี้ไหมครับเคยเจอไหมฮะ
มีมี
ไปอยู่แถวไหนครับตรงเนี้ยฮะ
มี เออมีมีมี
ไม่เดินใกล้แล้วเนี่ยกลัว
อ๋ออ๋อบัดเดี๋ยวนี้มันไปมีเลยมันมันส่วนมากมันจะกินประประเภทเขียดประเภทอย่างเงี้ยมันจะเป็นงูน้อยงูไซงูอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
น้ำมักอยู่นี่
โอ้ แล้ว
จะดูก่อน จะดูก่อน
อ่ะ ดูดูหน่อยก็ได้ครับผม
ดู
อ๋อ
ลิน
อ่ะงั้นระหว่างรอเขามาแล้วกันผมจะถามว่าขั้นตอนการทำเนี่ยมันทำนานไหมครับ
อ๋อหมักป่านี่ต้องนานประมาณสามเดือนถึงหกเดือนว่ามันจะย่อยสลาย
อ๋อมันไม่เหมือน
อืมมันมันบ่เหมือนพืชพืชนี่
ไม่เหมือนพืชใช่ไหมฮะ อาทิตย์เดียวก็ได้
เออเจ็ดวันหรือสิบห้าวันก็ใจได้ละแต่ว่าป่านี่บ่ได้
อ๋อ อ๋อ
แล้วกากน้ำตาลนี่ต้องต้อง ต้องมีปริมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
สมมติ ป่าหนึ่งกิโลกากน้ำตาลก็ต้องหนึ่งกิโล
ถ้ากินก็เนี่ยฮะ
อันนี้อะไรอย่าง
อืม
อันนี้อะไรอย่าง
ดูบออกอ่ะ
ดูบ่ออก
ถ้าปลาไม่ใช่เป็นตัวเป็นตัวแน่
เออป่าน้ำอาจจะเป็นถังนั่นก็ได้อันนี้อันนี้คาก็
ปลามันบอก มีหลากหลายอ่ะ
จะเป็นคาก็
วันเดียวกันนี่นี่
ไม่มีลูก
เนาะ
โอเคครับ
แต่กินมันนี่นะ
เอาละ
สุดยอดเลยครับกลิ่นเนี่ย
เออ
เอาไปตั้งหนึ่งนมก่อน เหม็นกะ ว่าไปเลยนี่มันกลิ่นหอมเนี่ย โอ้มันได้แล้ววัยรุ่น
กลิ่นนี่
อันนี้อันนี้ถือว่า
หอมไหม
ใจได้นะหอมนะ
หอมแล้วครับ
เออหอม
อืม
เอ้ยยังมีหอมกว่านี้อีกไหมครับ
เออมีเนี่ย
เออมีอันนี้คือกินหอม
อ้าวเนี่ยเนี่ยดู ก็เหม็นได้ไงนี่
เนี่ย นี่หอม
มาได้ละ มาได้ละ
อันนี้หอม
มันจะมีป่านี่ไง
อ่ะปิดเลย
เป็นมุกครับเป็นมุก
อ๋อโอเค
ป่ามันต้องดูถ้าป่าตัวเขานี่ทนบ่ไหวแหละ
เดิมแน่
เออมันเป็นมุกเฉยๆครับจริงๆจริงๆหอม
จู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 ได้ได้ได้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปลา
เอออันนี้กลิ่นหอม
มันจะมีมีป่า
มันจะมีหัวคาเนาะ
เออ
กับ
อันนี้มันแน่ใจว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้
บฟักแก้ว
เออฟักทองน่ะ
เออฟักทอง
อ๋อฟักทอง
ฟักทองญี่ปุ่น
อืม
อ๋อคือทุกถังที่วางนี่คือหมักไว้หมดเลย
เออมาร์กไว้หมดเลย
มักไว้หมด
อืมแล้วตอน
ใจไปก็มี
พ่อป้ากับลุงนี่ตอนหน้าแรงมาป้าป้าปลูกอ่า ฟักทองญี่ปุ่นเนาะ
ฟักทอง อืม
อย่างเนี้ยมินิสควอตนะน้อง
แล้วก็มัน ถ้ามันไอ้
เออแล้วเวลามันเวลาแมงกินอะอย่างกินเวลามันเสียก็ไอ้เขาก็มาทำ
มันก็ มันเสียมัน ก็จบจบเกรดอะ
มาทำอันน้ำมัก
เกรดออกมา นี่มีหมดเลย
แล้วเวลาแล้วเวลาใช้นี่เราจะใช้ตอนไหนครับ
ก็ถ้าอยากเอาใจตอน บำรุงเนาะ
อืม
บำรุงก็ตักขึ้นมาก็
ผสม
บะไว้เยอะเกินไปผสมน้ำเจือเจือจางแล้วพ่น
พ่น
พ่นใบพ่นอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับไอ้ฮอร์โมนทั่วไปนี่
ฉีดพ่น
อันนี้มันเป็นเหมือนหัวเชื้อครับ
ใช่ถูกต้องมันเป็นหัวเชื้อแบบหัวบำรุง
อืมอืมนั่นละ
แต่แต่ไม่ใช่สารเคมีแต่เป็นสารอินทรีย์
เป็นสารเคมีกินได้เลยเนี่ยกินได้ก่อน อ๋อจะไปกินฮะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนดีกว่าครับนะ
เอาไปก่อน นี่มันทักษะทางชีวิตนี่ นี่แกมีทุกอย่างเลยเนี่ย
คนเฮาเนี่ยถ้าเฮาเป็นอาชีพเกษตรกรแล้วก็มีมีจิตสำนึกที่จะดูแลสุขภาพตัวเก่าตัวเองก็ต้องหันหันมาทำเกษตรแบบยั่งยืนเป็นเกษตรอินทรีย์แบบปัจจัยสารเคมีแต่บางคนน้อยนักที่ที่จะทำได้เนาะเพราะว่าหนึ่งเขาต้องมีความอดทนความอดทนนี่เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเกษตรกร ต้องอดทนแล้วก็หมั่นขยันหมั่นเพียรต้องหมั่นถอนหญ้าตัดหญ้าทำให้ อ่าในในพื้นที่อ่ะอ่าบ่รกรุงรัง เนาะบ่เป็นที่อยู่ของหนูแมลงที่มันยังมาทำให้อ่าพืชผักของเราเสียหายเพราะเพราะว่าเราบ่ได้ใช้สารเคมี
เดี๋ยวขอบคุณแม่อุไรนะครับ ที่พามาเดินดูสวนแล้วก็พ่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค ระหว่าง Vlog One Day วันนี้ก็จบเป็นเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ทีหลังมาชิมเนอะ
พิว